สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้อยู่ในห้อง dyno แต่ห้องเรายังไม่เสร็จนะครับ เสียงมันก็จะก้องๆหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ติดพวกตัวซับเสียงนะครับ วันนี้ผมได้ Lead นะครับ สองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุดเลย รถเพิ่งออกมาได้ สอง วันวิ่งอยู่ หกสิบ กิโลนะครับ เอามา test แล้วก็พัฒนาชาม BBR นะครับทุกคน ก็เอาไปหมอบลงพื้นมาแล้ว น้ำหนักคนขับประมาณ หกสิบ ก็หน้าไมล์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ แล้วก็แรงม้าปั่นได้อยู่ที่ แปด เอช พี นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะไม่ตรงกับที่ศูนย์เคลมนะ เพราะว่ามันเป็นศูนย์เคลมเป็นแรงม้าของเครื่องยนต์ อันนี้มันเป็นแรงม้าจากเครื่องยนต์ลงล้อ แล้วก็ dyno ผมเนี่ยค่อนข้างจะแข็งมากนะครับ ทีนี้ผมบันทึกกราฟไปแล้วแหละ แต่กราฟมันหายอ่ะเดี๋ยวผมเอากราฟเนี่ยขึ้นหน้าจอให้ทุกคนดู เดิมๆจะเป็นกราฟทรงนี้นะครับ จะเปิดขึ้นไปแล้วไปนิ่มๆนิ่มๆประมาณนี้นะครับ แปดแรงม้านะครับ อ่ะแต่ทีนี้พอหลังจากใส่ชาม BBR แล้วเป็นไงไปดูกันครับ มามามาดูใกล้ อ่ะพอใส่ชาม BBR ไปแล้ว BBR ไปแล้วนะครับ แรงม้ามากที่สุดนะครับ มันจะได้อยู่ที่ สิบ แรงม้านะครับ สิบ แรงม้า เดี๋ยวผมลองเลื่อนดูอีกนะว่ามีอีกไหม แรงม้าเยอะสุดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง อ่ะ ตีไปสัก สิบ แรงม้านะครับ แต่แรงม้าที่เราเลือกใช้คือตัวนี้ครับผมเนี่ย นี่ครับ เก้าจุดเก้า แรงม้านะครับ เป็นชาม BBR Lead สูตรใหม่ แล้วก็ใส่เม็ด สิบห้า กรัม สี่ เม็ดนะครับ อันนี้เป็นกราฟเม็ด สิบห้า สี่ เม็ดนะ ทีนี้มันจะมีกราฟเม็ด สิบสี่ สี่ เม็ดด้วย อ่า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เทียบกันเลยเนาะ สิบสี่ สี่ เม็ด อ่า รันที่ สองหกหนึ่ง เป็น สิบสี่ สี่ เม็ดนะครับ อ่า นี่ สิบสี่ สี่ เม็ดนะครับ สิบสี่ สี่ เม็ดเนี่ย มันจะให้อารมณ์เม็ดเบาเนี่ย มันจะเปิดแรงกว่านะครับ เนี่ย มันทำงานเร็ว มันป๊าดแวดมาก่อน แต่พอมาช่วงกลางๆเนี่ย มันจะมีการโหลดนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นได้ช้ากว่านะครับ อันนี้เม็ดสิบห้าล้วนก็จะเดินไปหนักกว่า ช่วงท้ายๆเนี่ยสูสีกันนะครับ แต่ตัวเจ้าเม็ดสิบห้า สี่เม็ดเนี่ย กราฟท้ายจะมีช่องว่างห่างเห็นไหม จะมีพลังมากกว่านะครับ อันกราฟเดิมตัวกราฟเดิมผมปั่นไว้จะเป็นรันที่ สองห้าเจ็ด นะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวผมมาขึ้นจอให้ทุกคนดูด้วย สองห้าเจ็ด นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หกจุดเก้า นะครับ รอบที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก นะครับ เอาขึ้นหน้าจอให้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟปัจจุบันกันเลยนะครับ บางทีแรงม้า แปดจุดศูนย์ ตัวกับแรงม้า สิบ ตัวอย่างเงี้ย มันจะห่างกันเลยนะครับ เส้นกราฟอันเดิมมันจะอยู่นี้ แต่ช่องว่างที่ห่างกันเยอะๆเนี่ยก็คือช่วงต้นที่เปิดคันเร่งนะครับ ชามส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเปลี่ยนอ่ะต้นจะแรงกว่าเดิมม้าเป็นตัวสองตัวได้ง่ายๆเลย เพราะว่ามันจะแรงต้นกลางกว่า แต่สิ่งที่ทำให้มันยากก็คือช่วงท้ายนะครับ ทำยังไงให้ช่วงท้ายมันแรงกว่า ชามเดิมมีพละกำลังมีแรงม้ามากกว่า เพราะอย่าลืมว่าชามเดิมเนี่ยมันกินน้ำหนักไม่เยอะด้วยนะ เยอะกว่าชามแต่งอ่ะทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ รันสองห้าเจ็ด แปด เอช พี แรงม้าเนี่ย ที่รอบเครื่องยนต์ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ไอชามเดิมๆมาได้ หกจุดเก้า เอช พี นะครับ แล้วทีนี้ผมขออนุญาตเปิดเส้นกราฟเพิ่มขึ้นมาใหม่ เป็นเส้น เป็นเส้นของของรอบเครื่องนะครับ จะมาดูที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก เช่นกันนะครับ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก อ่า แปดพัน เจ็ดร้อย เอ่อ แป๊บแป๊บสี่สิบ หกสิบเลยอ่ะ ผมให้หกสิบเลย แปดพันเจ็ดร้อย อ่ะ หกสิบ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ผมมีอยู่ เจ็ดจุดห้า แรงม้าครับ เพราะฉะนั้นช่วงท้ายที่แช่ไปรอบเครื่อง แปดพันเจ็ดร้อย แปดพันแปดร้อย เนี่ย มันจะวิ่งด้วยพละกำลัง เจ็ดจุดห้า เอช พี นะครับ แต่เดิมๆจากศูนย์ มันวิ่งด้วยพละกำลัง หกจุดเก้า เอช พี นะครับ คือช่วงท้ายแรงม้าผมมากกว่าครึ่งตัวนะครับ ชามแต่งผมนะครับ แต่ช่วงต้นนะครับ ช่วงต้นของเดิมๆนะครับ นี่ให้ดูเลยครับ เนี่ยของเดิมๆ แป๊บนึงนะครับ ช่วงต้นของเดิมๆ นี่นะครับ อยู่ที่ แปด แรงม้านะครับ ช่วงต้นของผมมันอยู่ที่ สิบ แรงม้านะครับ เก้าจุดเก้า นะครับผมเนี่ย เก้าจุดเก้า เอช พี นะครับ แสดงว่าต้นกลาง แรงม้าชาม บี บี อาร์ Lead สองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่ เปิดคันเร่งปาดไปเนี่ย แรงกว่าชามเดิม สอง แรงม้า แล้วก็ช่วงท้ายที่แช่ไปยาวๆแรงกว่าเดิมอีก ศูนย์จุดห้า แรงม้านะครับ ก็จะพัฒนาไปให้มันแรงมากกว่าหนึ่งตัวครับ แต่ค่อนข้างทำยากอยู่ครับกำลังพยายามพัฒนากันนะ ช่วงท้ายๆเนี่ยต้องเน้นมากเลย โอเคครับ สรุปว่าต้นกลางท้ายชาม บี บี อาร์ แรงกว่าเดิมชัดเจน เดี๋ยวไปลงพื้นดูว่าจาก หนึ่งร้อยสิบห้า ตอนนี้จะวิ่งเท่าไหร่ โอเคไปลุยกัน โอเคครับ ก็ไป test มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชามเดิมๆ รถ หกสิบ โล วิ่งหมอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ หน้าไมล์นะครับ ส่วนชาม บี บี อาร์ ใส่เข้าไปนะครับ หมอบนะครับ คนขับคนเดิมนะ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เพิ่มมาอีก สิบ นะครับ เปลี่ยนชามใบหนึ่งแรงม้าช่วงต้นกลางเพิ่ม สอง ตัว แรงม้าช่วงท้ายเพิ่ม ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก ความเร็วหน้าไมล์สิบ หรืออาจจะตีว่า ห้าถึงสิบ ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะหมอบยังไม่เซียน แต่ถ้าสายซิ่งเขารู้กันนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เนี่ยมาดูอาการหน้าชามครับ เห็นไหมมันจะเป็นวงๆอย่างเงี้ย วงๆอย่างเงี้ย อันนี้คือยังไม่เต็มที่ของมันนะครับ สายพานมันยังใหม่อยู่ มันยังมีอาการลื่นอยู่นะครับ มันยังจับหน้าชามไม่ดี แล้วชามก็ ยังหนีบกัน อ่ะ สุดแล้วนะครับ เนี่ย อ่ะ สุดระยะแล้ว ได้แล้วนะครับ แต่แค่มีอาการลื่นเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นชามลีด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวใหม่นะครับผม นี่ ไล่สี่เม็ดนะครับ ก็ใช้น้ำหนักเม็ด สิบสี่ กรัม สี่ เม็ด หรือ สิบสี่ สิบห้า หรือ สิบห้า กรัม สี่ เม็ดก็ได้นะครับ แล้วแต่น้ำหนักของคนขับ แล้วก็แล้วแต่ถ้าคุณมีเฟืองคุณอาจจะต้องเบาเม็ด แต่ถ้าคุณไม่มีเฟืองคุณมีสปริง torque คุณอาจจะเพิ่มเม็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าผมทดสอบมาเรียบร้อยนะครับ ดีกว่าในทุกๆย่านนะครับ ใครสนใจก็สามารถกดสั่งได้ทุกช่องทางนะ